คลิปนี้จะมาพูดในรายการของวันที่ สี่ มกราคม วันที่ สี่ มกราคม ขายสินค้าคือกระดาษ เอ สี่ เป็นเงินสดรีมละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท จำนวน ห้า รีมให้กับบริษัทโรงพิมพ์ ดอท คอม จำกัด โดยออกใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับ ศูนย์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 หนึ่ง เราก็จะมาเริ่มลงโปรแกรมกันเลยนะครับ ไปที่ระบบขาย กดปุ่ม Workflow ด้านบน ไปที่ Invoice สินค้า เราขายเป็นเงินสด คลิกที่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง โปรแกรมจะขึ้นมาว่าใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงินหรือบิลเงินสดมาเป็นขายนะครับ สาขา ศูนย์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  เป็นสำนักงานใหญ่ เล่มเอกสาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ขายสินค้าเป็นเงินสด กดปุ่มโอเคเลยครับ จะเห็นว่าในหน้านี้จะไม่มีข้อมูลใดๆเลย เนื่องจากเรายังไม่มีการขายสดกันเลย เราก็จะเพิ่มกดปุ่ม เอฟ สาม เพื่อเพิ่ม เลขที่และเลขที่อ้างอิง เราจะไม่ทำการใส่ เราจะให้เครื่อง running ให้กับเราเอง เราจะมาเริ่มที่วันที่เลยนะครับ มันจะเป็นรายการวันที่ สี่ ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด โปรแกรมจะถามเราว่าวันที่ครบกำหนด ถ้าคำนวณตาม credit term จะเป็นวันอาทิตย์ จึงปรับมาเป็นวันที่ ห้า กดโอเค รหัสลูกค้า ถ้าเราทราบรหัสลูกค้าเราก็สามารถพิมพ์และกด Enter และชื่อลูกค้าจะขึ้น แต่ถ้าเราไม่ทราบให้กดจุด แล้ว Enter จะขึ้นชื่อลูกค้าที่เราต้องการ ในที่นี้ก็จะเป็นบริษัทโรงพิมพ์ ดอท คอม จำกัด กดปุ่มเลือก แล้วโปรแกรมถามว่าขณะนี้ แล้วโปรแกรมจะบอกว่าขณะนี้มียอดหนี้ก็คือ ศูนย์ บาท กดโอเค โปรแกรมจะถามว่าใช้รหัสสาขาของลูกค้าในรายงานภาษี yes มาที่ช่อง พี เอฟ เราจะใส่ตัว P ช่อง T เราจะใส่เป็นเลขหนึ่ง เพราะว่าเป็นสินค้าสำเร็จรูป รหัสสินค้า จากโจทย์ เราขายกระดาษ เอ สี่ เราทราบว่าเราขายกระดาษ เอ สี่ เรากลับไปที่โปรแกรมและพิมพ์ตรงที่ชื่อสินค้าว่า กระดาษ เอ สี่ และกด Enter รหัสสินค้าก็จะขึ้นมาทันที และจะขึ้นหน่วยนับให้เราและจะขึ้นราคาขายให้กับเราทันที เรามาที่ช่องจำนวน เราขายเงินขายในจำนวน ห้า รีม ใส่เลขห้า กด Enter โปรแกรมจะขึ้นมาว่าระบุจำนวนสินค้าและหน่วยนับ เราขายจำนวนเท่าไหร่ ห้า รีม ก็กดโอเค โปรแกรมจะคำนวณมูลค่าให้กับเราทันทีเป็น หกร้อยห้าสิบ บาท หกร้อยห้าสิบ บาทนี้จะเป็นมูลค่าก่อนเวท ส่วนเวท เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น สี่สิบสามจุดเจ็ดสิบห้า สตางค์ ยอดสุทธิเท่ากับ หกร้อยหกสิบแปดจุดหกสิบแปด บาทจุดเจ็ดสิบห้า สตางค์ เมื่อเราบันทึกเสร็จแล้วให้เรากดปุ่ม เอฟ สิบ เพื่อบันทึก เมื่อเราบันทึกเสร็จแล้ว รายการตรงนี้จะลงบัญชีโดยอัตโนมัติ คือ รหัสบัญชี หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง เงินสด จำนวนเงินอยู่ทางด้านเดบิต หกสิบหก ขออภัยครับ หกร้อยหกสิบแปด บาทจุดเจ็ดสิบห้า สตางค์ รหัสบัญชี สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ชื่อบัญชีขายสด ยอดเครดิต สอง หกร้อยยี่สิบห้า บาท รหัสบัญชี หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ ภาษีขายอยู่ฝั่งเครดิต สี่สิบสามจุดเจ็ดสิบห้า บาท สตางค์ กดปุ่ม เอฟ สิบ เพื่อบันทึก โปรแกรมถามว่าเราพิมพ์ไหม เราจะพิมพ์นะครับ เนื่องจากเราจะใช้ใบเสร็จ หรือ Invoice อันนี้ไปให้กับลูกค้าเพื่อได้รับรองว่าลูกค้าได้จ่ายเงินให้กับเราแล้ว และเราจะถามว่าเราจะปริ้นเป็นต้นฉบับหรือสำเนา เรามีรายการปริ้นเป็นครั้งแรกให้เรากดโอเค สั่งปริ้น และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของใบเสร็จรับเงินที่จะมอบให้กับลูกค้า กดปุ่ม เอฟ สิบ อีกครั้ง เพื่อที่จะกลับไปโปรแกรม โปรแกรมจะเคลียร์ข้อมูลให้กับเราเพื่อที่จะให้เราบันทึกต่อแต่เราไม่มีการบันทึกต่อกดปุ่ม Escape เพื่อออก โปรแกรมถามว่ายกเลิกข้อมูลนี้ไหม Yes ก็จะเห็นว่าในหน้านี้จะมีข้อมูลแสดงอยู่ เป็นเลขที่ภายในคือ ศูนย์ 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 หนึ่ง เลขที่อ้างอิง เอส อาร์ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ ทับ ศูนย์ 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 หนึ่ง ชื่อลูกค้าคือโรงพิมพ์ ดอท คอม จำนวนเงิน หกร้อยหกสิบแปดบาทจุดเจ็ดสิบห้า สตางค์ เมื่อเราไม่มีการเพิ่มหรือแก้ไขใดๆอีก ให้เรากดปุ่ม Escape เพื่อออก เป็นการจบการบันทึกข้อมูลครับ ขอบคุณครับ